ทุกคนฟังนะ ครูให้เขามาประชาสัมพันธ์นิดหน่อย ช่วงนี้โรงเรียนเรามีเตรียมงานกีฬาสี ก็อาจจะเลิกช้ากว่าปกติ
ไม่กลับเร็วอ่ะ เพราะว่าแบบเห็นมีคนเจอผี ผู้หญิงหน้าตาประหลาดประหลาดอ่ะตึกตึกนั้นอะ
เฮ้ยเพื่อนผมไปได้ยินมา ว่ามันจะมีตึกนึงอ่ะที่แบบว่ามีผีอะ
ว่า
น่าสน
ถ้ามึงอยากเห็นว่ะ ไปวะเย็นนี้อ่ะ
เออจัดเลย
เออ
ก็ไม่เห็นมีอะไรนี่หว่า เฮ้ยเหมือนไฟมันติดติดดับๆอ่ะ
ทำไมไฟมันติดติดดับดับๆวะ เอ้า จอย่ากับข้าวฟ่างอยู่ไหนอ่ะ อะไรมากกูคิดว่ามึงโดนผีกินไปแล้วนะเนี่ยกูเห็นเห็นอะไร
เอ้ามาทำอะไรตรงนี้ คนอื่นเขาเข้าคณะกันแล้วทำไมไม่ไปเข้า เฮ้ย มึง กูลืม iPad ไว้ชั้นห้า
เนี่ยเจอละ iPad ขอบคุณมากนะ
อ๋อไม่เป็นไร
กลับบ้าน เฮ้ยมันล็อก
ทำไงอ่ะ
งั้นเราขึ้นไปออกประตูฝั่งนู้นไหมขึ้นไปชั้นชั้นสามดีกว่าแล้วก็เดินอ้อมไป
ลองเปิดดิ เอ้า ทำไมเปิดไม่ออกอ่ะ
มันก็ล็อกเหมือนกันนะต้องขึ้นไปห้องชั้นสามแล้วแหละ
อ่ะไป
ไปมันมีคนอยู่ไหมวะเนี่ย เสียงอะไรอ่ะ
เปิดไม่ได้หรอ
เออเปิดไม่ได้เหมือนกันว่ะ
อ้าวนี่สองคนนี้ยังไม่กลับบ้านเหรอ
เออแล้วหัวหน้าทำไมไม่กลับอ่ะ
อ๋อเขาลืมของนิดหน่อยอ่ะกุญแจนะ
อ๋อโอเคโอเค เฮ้ยแล้วหัวหน้าไปไหนอ่ะ
ทำไมยังไม่กลับกันอ่ะ
เฮ้ยเราเจอผีด้วยอ่ะ เออเจอเหมือนกันไหม
เหมือนกัน
เพื่อเหมือนมาบอกให้รู้ว่า
อืม
เขาเนี่ยไม่ได้รับส่วนบุญมานานแล้ว
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นนะคะก็มีการทำบุญใหญ่โรงเรียนค่ะ
อืมอืม
แล้วก็มีการ ขอร้องเข้าไปตามตามห้องค่ะตามสายชั้นว่าให้ลบลบรูปภาพรูปนี้ออก เหมือนพระอาจารย์เขาก็พยายามเท่าที่จะทำได้นะคะ ก็ให้ทุกคนเนี่ยลบรูปภาพรูปนี้ออกให้หมดเพราะเขาบอกว่าถ้ามันยังมีอยู่อะค่ะ มันจะเหมือนเป็นไฟลามทุ่งมันก็จะไม่จบ เขาก็จะยังออกมาให้มีตัวตนแบบนี้อีก
ครับ
ส่วนพาวกับนุชนะคะก็คือมีอาการซึมซึมเหมือนเขาเข้าเข้าออกออกบ่อยค่ะแล้วเหมือน
อืมอืม
ร่างกายเพื่อนหนูมันไม่ไหวก็มีอาการซึมเศร้าก็ต้องไปพบจิตแพทย์จิตแพทย์เลยนะคะ
อ่าอ่า
ก็เป็นเดือนกว่าจะกลับมาเป็นปกติค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
เรื่องก็ประมาณนี้ค่ะ
อืมอืม แล้วที่สำคัญคือ point ของเรื่องนี้คุณเนยรูปทุกวันนี้มันยังอยู่ไหมอะ
ค่ะ หนูก่อนเข้ารายการมาหนูกับเพื่อนก็พยายามหานะคะแต่ว่าเหมือนน่าจะถูกลบไปหมดแล้วค่ะ
เออ เออ โอ้โห